ในวันที่แสนสงบสุขอย่างนี้นะครับ ผมก็หาเวลาเล่น The Ragnarok นะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ อาจจะเวลไม่ทันเขาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปัจจุบันเลเวล 65 เรียบร้อยแล้ว เลเวลโลกตอนนี้ปาไป 83 นะครับ ไม่รู้เขาเวลกันทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ปิดคอมหรือว่าตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยหรือเปล่า วันนี้นะครับอยากรู้สึกว่าอยากเข้าไปเช็คดราม่าในกลุ่มซะหน่อยว่ามันมีดราม่าอะไรกัน ผมไปสะกิดอยู่โพสต์หนึ่งเว้ยเป็นแพ็คไอเขาเรียกอะไรนะแพ็ครางวัลเติมเงินนะครับ เวลาจำกัดนะครับ ก็คือแพ็คนี้เราต้องเติมสูงสุด 72,800 US ดอลลาร์ มันเป็นเงินเท่าไหร่กันนะครับ ผมเห็นพี่คนหนึ่งนะครับเขารวมๆมาให้แล้วนะครับ72,800 ดอลลาร์คูณ 34 เท่ากับ 2,475,200 บาท เพื่อแลกการ์ดใบหินออฟลูนอะไรต่างๆนะครับ และเงินกับ 11 ล้านอาจจะมีโคตรคุ้มสุลต่านต้องไม่พลาด ผมก็เลยมานั่งคิดว่า เฮ้ย มันจริงเหรอวะ 70,000 กว่า US ดอลลาร์เลยเหรอ มันจริงเหรอว่ามันแพ็คไหนวะ ผมก็เลยมานั่งดูแม่งมีจริงเว้ย มันคือแพ็ค ไหนแต่แพ็คเนี่ย มันคือแพ็คไหนวะ นี่มันคือแพ็คนี้นะครับ มันคือแพ็คนี้นะครับ มันคือแพ็คนี้ คือเราต้องเติมสะสมนะครับยอดแรกเติม 12,000 ยอด 2 เติม 20,000 ยอด 3 เติม 40,000 ยอด อันนี้เติม 50,000 ก็คือโดยรวมแล้วเราต้องเติม 72,800 USDT นะเอ้ยไม่ USDT USD นะครับ ก็คือ US ดอลลาร์แหละ รวมๆแล้วนะครับ รวมๆแล้วเท่าไหร่วะ ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้ราคามันเท่าไหร่นะครับ เพื่อนะครับที่จะได้อะไรมั่ง1ค้อนเอาไว้เจาะรูเพิ่มนะครับ Dark Spirit 2 ได้Epic Card นะครับ Epic Card อัลบั้มนะครับ เอาไว้สุ่ม Blue or Orange นะครับ แบบสุ่มนะ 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 บอกไว้ก่อนนะครับ แบบสุ่มนะ แล้วก็ได้ในตัวส่วนของPearl Elite ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้อะนะครับ แล้วก็ได้ตัวของ rune ด้วยนะครับ อีก 3 เม็ด แล้วก็ได้ในส่วนของการ์ดDimping Card นะครับ มันคือการ์ดอะไรอะนะครับ ผมมือใหม่แล้วมันคือการ์ดอะไรอะจำกัดมอนสเตอร์ demi-human มีโอกาสได้รับLittle Candy ซ้อนทับไม่ได้นะครับ มันคือการ์ดอะไร มันดีขนาดนั้นเลยมันคุ้มขนาดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ายอด 72800 เนี่ย เปรียบเทียบกับราคาเงินไทยแล้วมันเท่าไหร่ มัน 200 ประมาณ2ล้าน5นะครับ ประมาณ2ล้าน5ก็ประมาณ2ล้าน5เนาะก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ The Ragnarok นะครับดราม่ามีทุกวันจริงๆนะครับนะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวแต่เรายังตามมันอยู่ ผมก็ยังคงเล่นอยู่นะ ไม่ได้เลิกนะครับ ตอนนี้เวล65 แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเร็วนี้จะมี 3 คลาสที่อัพมาใหม่นะครับนะไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ของเราด้วยนะครับ แม่งเดือดจริงไอ้เหี้ยดราม่านี้นะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว